นายปิยบุตรแสงกนกกุลก็ระบุนะคะว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นความอัปลักษณ์ของระบบกฎหมายไทย ขณะที่นายสุนัยผาสุกก็กล่าวนะคะว่ากฎหมายหมิ่นเบื้องสูงเป็นเครื่องมืออนุรักษ์นิยม ซึ่งกรณีของนายสมยศพฤกษาเกษมสุขสะท้อนได้ชัดเจนค่ะ กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยจัดงานจิบน้ำชาเสวนาการเมืองเพื่อระดมทุนเคลื่อนไหวกิจกรรมครบรอบ สาม ปี การจองจำนายสมยศพฤกษาเกษมสุข ผู้ต้องขังคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือคดีหมิ่นเบื้องสูง นายสุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์การสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ หรือ Human Rights Watch ประจำประเทศไทย ปาฐกถาพิเศษระบุค่ะว่า กรณีของนายสมยศสะท้อนการใช้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในสองด้านคือ สอดรับกระแสก่อนการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ใช้คดีหมิ่นเบื้องสูงเป็นเครื่องมือทำลายฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้จะถูกพิพากษาทั้งจากสังคมและผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเอง ว่าไม่จงรักภักดีไปแล้ว แม้จะยังไม่มีการพิสูจน์ความจริงตามกระบวนการยุติธรรม ขณะที่อีกด้านหนึ่งมีนัยยะทางการเมืองที่เห็นได้ชัดว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จะไม่สามารถแก้ไขให้เป็นประชาธิปไตยได้ ซึ่งนายสุนัยเชื่อว่านายสมยศถูกยัดเยียดข้อหานี้ เพราะได้รณรงค์ให้แก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาตลอดค่ะ
ปิดกั้นสิทธิ การใช้กฎหมายมาตราหนึ่งสองซึ่งนำไปสู่การ การปิดกั้นสิทธิเสรีภาพการสร้างความบรรยากาศของความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยนะครับเราเห็นบทบาทของฝ่ายที่บังคับใช้กฎหมายบทบาทของของฝ่ายตุลาการบทบาทของกลุ่มการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับสื่อและก็บุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมที่อยู่ในฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยขับเคลื่อนมาในลักษณะนี้ความคิดเห็นที่แตกต่างในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์นั้นเนี่ยเป็นสาระสำคัญของความขัดแย้งทางการเมืองในบริบทปัจจุบันของสังคมไทยเพราะฉะนั้นคนที่ถูกผลักว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามของฝ่ายฝ่ายอนุรักษ์นิยมสุดโต่งเนี่ยก็จะยิ่งถูกผลกระทบถูกบีบคั้นมากขึ้นนะครับซึ่งการบีบคั้นนั้นก็จะออกมาในรูปที่เราเห็นก็คือกรณีความ อยุติธรรมอย่างยิ่งยวดอย่างที่เกิดขึ้นกับกรณีของสมยศพฤกษาเกษมสุข
จากนั้นมีการเสวนาการเมืองไทยใครเป็นเหยื่อ โดยนายปิยบุตรแสงกนกกุลนักวิชาการคณะนิติราษฎร์กล่าวค่ะว่านายสมยศเป็นผู้ผลักดันนะคะ โดยมีความร่วมมือจากคณะนิติราษฎร์จึงเกิดเวทีอภิปรายทางวิชาการต่อสาธารณะอย่างกว้างขวาง นับจากวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา รวมถึงมีการเข้าชื่อประชาชนมากกว่า สามแสน รายชื่อ เพื่อเสนอร่างแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่ฝ่ายการเมืองไม่ผลักดันทำให้ไม่สามารถผ่านสภาได้ นายปิยบุตรเปิดเผยนะคะว่าจะมีการผลักดันเรื่องนี้อีกในระยะเวลาอันใกล้ เพราะเหยื่อของกฎหมายฉบับนี้มีมากขึ้นทุกวัน ที่สำคัญการตีความมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็เกินเลยกว่าตัวบทกฎหมายที่มีอยู่ โดยย้ำว่าคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นความอัปลักษณ์ของระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของไทย โดยเฉพาะการไม่เปิดเผยรายละเอียดในการตัดสินหรือไต่สวนคดี และอัตราโทษที่สูงกว่ายุคสมบูรณาญาสิทธิราชย์ค่ะ
มวลชนฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเริ่มสนใจความคิดแกมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่า สิบ ธันวาคม ห้าสามเนี่ยเป็นหมุดหมายที่สำคัญเหมือนกันนะครับในการจัดอภิปรายครั้งนี้ ก็เล่าให้พวกเราทราบว่านะฮะพี่สมยศมีบทบาทในเรื่องนี้มากนะครับก็คือเอ่อเป็นคนคิดริเริ่มมาแล้วผมก็ขอให้เข้ามาจัดในรั้วมหาวิทยาลัยเชิญนักวิชาการเข้ามาให้มันเป็นรูปแบบของการอภิปรายทางวิชาการนะครับผมกำลังคิดว่าจะหาโอกาสจัดเวทีอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยพูดถึงปัญหา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วผมคิดว่าไอ้คดีเนี้ยนะมัน มันมันสะท้อนถึงความอัปลักษณ์ของ หนึ่งร้อยสิบสอง ครบทุกมิติอ่ะ ครบทุกมิติจริงๆนะฮะ
นางสาวจีรนุชเปรมชัยพรผู้อำนวยการเว็บไซต์ประชาไทกล่าวค่ะว่าหัวใจของปัญหานี้อยู่ที่การใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ให้เป็นกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สามารถแตะต้องได้และพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ขยายเบียดพื้นที่สาธารณะมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งต้องมีเส้นแบ่งหรือจัดการความสัมพันธ์ใหม่ให้สมดุลและเป็นประชาธิปไตยขณะเดียวกันก็ยอมรับนะคะว่าไม่สามารถถกเถียงกันในประเด็นนี้ให้ถึงที่สุดได้เพราะมีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง คอยคุกคามอยู่นั่นเอง นางสาวจิรนุชมองว่าในสังคมที่ไม่มีประชาธิปไตยชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมต้องการให้คนในสังคมเชื่องขาดเขาขาดกลัวเพื่อให้ง่ายต่อการปกครองจึงใช้กฎหมายควบคุมการใช้เสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนทำให้ประชาชนอยู่ภายใต้ความกลัวในการแสดงออกและการดำเนินชีวิต พร้อมยืนยันนะคะว่าผู้ต้องหาหรือตกเป็นเหยื่อในคดี หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ไม่ยอมจำนนต่อความอยุติธรรมที่ถูกยัดเยียดให้สามารถยืนหยัดและผลักดันการเปลี่ยนแปลงในเชิงรุกได้ดังเช่นกรณีนายสมยศแม้ว่าจะมีชะตากรรมที่ยากลำบากอยู่ในเรือนจำแต่ก็มีงานสร้างวิชาการออกมาสู่สังคมนอกกำแพงเรือนจำอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้นายสมยศถูกจับกุมตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากเป็นบรรณาธิการนิตยสาร Voice of ทักษิณ ซึ่งตีพิมพ์บทความเข้าข่ายหมิ่นเบื้องสูง สอง บทความ และถูกคุมขังในเรือนจำตั้งแต่นั้นมา โดยไม่ได้รับการประกันตัว แม้ว่าขอยื่นประกันตัวมาแล้ว สิบห้า ครั้ง กระทั่งในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาลงโทษจำคุก สิบ ปีรวมโทษเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในคดีหมิ่นประมาท พลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตร อดีตผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ หรือคมช.ที่รอลงอาญาไว้อีกหนึ่งปี รวมเป็นจำคุก สิบเอ็ด ปีค่ะ